เนาะตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ลุงพรมาเที่ยวนะครับ อ่ามาเที่ยวเบิ่งไดโนเสาร์นะครับ ที่ อ่าบ้านโนนทันจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะครับ พี่น้อง มาเบิ่งไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ ที่เข้าไปเบิ่งทั้งใน ทางพิพิธภัณฑ์หอยหินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี เมื่อนี้ไปเบิ่งนำกันนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ อ่ามีความอ่าอลังการตื่นตาตื่นใจกว่าเก่าหลายเติบ นะครับก็ พาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันนะครับ ก่อนที่ไปนะครับขอฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ลุงพรนำแน่นะครับ ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เตือน ว่ามีการ สร้างคลิปใหม่ลงคลิปใหม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ไปเข้าไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้เขามาฮอดแล้วเนาะ มีประตูโค้งอีกประตูหนึ่งเนาะก่อนที่เข้าไป เป็นอุทยาน ไดโนเสาร์ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นี่เดี๋ยวลุงพรจะให้เบิ่งบรรยากาศนะก่อนที่เข้าไปนะครับ โดยรอบ ตรงนี้เป็นลานจอดรถ นะครับ รถกัน ป้ากันหลายนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์ อากาศก็เป็นสีครึ้มๆเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องรถ คนมาเที่ยวกันหลายนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดหนองบัวลำภูที่ มีชื่อมีเสียงพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเทศกาล หลายๆวันจังซี่ก็จะมีพี่น้องชาวต่างจังหวัด มากันหลายอยู่นะครับ เดี๋ยว ลุงพรที่พาเขาไปเบิ่งข้างในกันนะครับ เข้าไปกันนะครับ ช่วงนี้ คนหลายๆ ตอนนี้เขาสิ ซื้อคูปองกันก่อนนะครับ ผ่านเข้าไปเบิ่ง
รีบมารีบลุกขึ้นมา
เด็กสิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท ชาวต่างชาติห้าสิบบาทเนาะ
โอ้ยบ่ใส่กับบ่ใส่ดอกเอามา มันบ่คบกันแหม พี่ป้าไปเบิ่งผู้ไป
เด็กสิบบาท
อ่าไปคนละ
ถ้ามึงมันแอบมา
คนละใบ
นะคะกระจายตั๋วนะคะใส่แมสพร้อมกระจายตั๋วเลยนะคะพาหนูไปดูหน่อย เด็กต้องใส่
จุดลงทะเบียนนะครับ ลงชื่อลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
เรียนแบบว่าได้แรง บอกให้ถ่ายรูปให้อ้อยแอะแงะมันต้องมันต้อง
ไอ้มั่งที่ในรถ
ตัวนี้มีเสียงพร้อมนะครับ อ่าเคลื่อนไหวได้ระหว่างข้อหัวตาหางนะครับ
เร็วเร็ว นี่จะไป เร็วเร็ว
ว่าเสียงนี้แล้วก็เสียงนี้
เย็นไปไปยืนข้างพ่อ
เป็นไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าสเตโกซอรัสนะครับ
เอาเดี๋ยวจึงทายไปลาไปก่อน
มีไข่กำลังบอออกมา
เอาหันหน้ามาเชียร์หันหน้ามาเลยหันหน้ามากัน
หลับตาในห้องเนาะ
กระพริบตาได้พร้อม
กัดเนาะ
เสียง มีเสียงห้องพร้อม
เหนือคัดเลย
มาแล้ว
เห็นตั้งหนาคุณสิแล้ว ไป
ตัวนี้รู้สึกว่าสิบ่มีเสียงเนาะเนาะ
นี่นี่มาดูตรงนี้ไม่ชอบไหม
ตัวไหนนู่นนาย
อืมโอ้มีเสียงห้องอยู่คือกันนะ พาราซอโล
ไปสิไปเบิ้งนู่นตัวนั้น
โลพัดเสพาราซอโลโลพัด
หันมา มา มายืน ไปไหนตา ไปยืน
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับมีหลังคือเต่าอ่ามีเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นคล้ายๆหนามนะครับ ชื่อว่าแองโคโลซอสซอรัสนะ
ไปเด้อขันยาน น้องนายเดินเข้าไปเดี๋ยวยายให้หาให้
แองโคโลซอรัส
เราเป็นตัวนี้ไง
บ่ไปไทยบ่ไปไทยอันอยู่ไข่ไดโนเสาร์บ่ นะ
ไปทีเล็ก อู้แล้วไปทีเล็กเนาะ
เออไปเบิดแล้วล่ะ ไป
อ่าทีเล็ก น่าทีเล็ก เฮ้ยไดโนเสาร์บินได้นะ
อันนั้นเป็นนกโบราณ
บอก
<laughs> นกโบราณ อ่าเป็นพันธุ์ไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งเนาะ มีปีกคล้ายๆนก มีปีกคล้ายๆอีเกียหรือว่าค้างคาวนะครับ
ฟอสซิล
มีเสียงฮ้องคือกันกับพือปีกได้
ตัวพ่อมาไก่แต่บัดนี้
นี่
เอาลูกเอาลูกง่ายๆมือลงหัวฟาดหิน
เทอราโนดอนหรือนกนะครับ เทอราโนดอน นี่เสียงฮ้องอยู่คือกันนะครับ เสียงอยู่ทั้งต้นไม้คนเดียวไรลำโพงอยู่ใส่เนาะ อืม
เบิ่งอหย่างอยู่ขาวๆอยู่ในปากมันนะถ้าเบิ่งเด้อยามมันอ้าปาก
ดิ้นวะ
บ่มันอยู่ข้างๆแล้วเบิ่งมันสิอ้าปากนะ
<laughs> ศพบ่เที่ยง
ฮะน่ะเห็นบ่
อ่า
มาลงมา
มันหยังบ่น้ำมันรอลื่นบ่
เก่าวะ
เอามันไง
นี่ตัวหนึงนี่ แขวกากซ่าแขวแหลมแหลมแบบนี้เป็นอ่าไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อเนี่ยนะ
วันนี้บอกกัดพวกหล่ะเข้าไปมัว คือบอด
มา มาแม่สิจ้ามา
คอลันโนโนโนซอลัส เล็กอีกนะครับด้วยอ่านยาก
มัด อย่าพึ่งไป มัด
คุณไม่เอาเหรอ ไปยืนดิ คุณคุณหันหน้ามา ระวังนะแม่ทีเล็กชีวิตตายบอก
ร้อนมาอย่างนี้
โอ้ตัวนี้มีไข่พร้อมแล้วมีไข่สามกำลังบอออกมาสองเนาะ นี่เสียงฮ้องพร้อม
โอ้คุณน่ะ นี่
หัวไหนเนี่ย
ตัวนี้
พ่ออะไรตัวยักษ์พ่ออะไรตัวแลนเร็วเลยน่ะ
มันคนละสายพันธุ์
มึงก็ถือไว้มึง
วิ่งอย่าวิ่ง เขาถากมันไงแม่
อ๋อตัวไหนเนี่ย
เบิ้งมีตัวหันนำที่โตแรงเลย
จ็อกเกอร์โอ้จ็อกกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวขากลับมาค่อยมาทางคุณ ไปนี่ก่อน
ลง มันตกสามตกอยู่เลย
อยู่ในไข่ไม่ได้เอาหน้าโผล่ออกมาไม่ได้ถ่ายให้ ไม่เหมือนไดคิโด
หน้าไปหาหมา ทำทำท่าทำท่าไดโนเสาร์
อ่ามองกล้องด้วย มองกล้องด้วย
เอ่อน้อยๆกำลังแตกออกมาก็ยังมีมีเสียงฮ้องอยู่ ไดโนเสาร์แบคีโอซอรัสนะครับแบคีโอซอรัสกำลังบอกมาจากใคร เอออันนี้อันนี้ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ยตัวใหญ่สูง
จะมีไดโนเสาร์ตัวน้อยๆด้วยตรงนั้นเลย
พี่น้องที่มาทางเมืองหนองบัวลำภูเนาะครับอย่าพลาดกันเด้อครับ เขามาเที่ยวมาชมมาเบิงมาชมกัน อ่ามีไดโนเสาร์ หลายพันหลายชนิดนะครับ อ่าไว้ให้เบิ่งให้ชมกันแต่ละตัวในล้วนแต่เคลื่อนไหวได้ มีเสียงฮ้อง อ่าพี่น้องชาวหนองบัวลำภูก็ควรสิมานะครับก่อนที่ไปทางจังหวัดอื่นก็มาเที่ยว จังหวัดหนองบัวลำภูของเฮาซะก่อนนะครับตอนนี้ อ่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่อลังการอยู่คือกันนะครับไดโนเสาร์หลายชนิดหลายพันธุ์ นะ บรรยากาศการท่องเที่ยวคนหลายๆนะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ อากาศก็ครึ้มๆนะครับอากาศเย็นดีบ่ร้อน อ่า คนนี่โอ้ยเป็นเส้นเลยเป็นเส้นเป็นสาย นะเพราะว่าอยู่ใต้อยู่เทิง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำตกสำรองเนาะ น้ำตกจำลองที่เพิ่นเฮ็ดไว้ นะที่เข้ากับบรรยากาศที่มีไดโนเสาร์ เบิ่งคนมาเที่ยวพี่น้อง
อุ้ยอันนี้ไข่เปิดได้ด้วยนะ
มาเที่ยวมาเบิ่งกันยาวๆเลยครับคลิปนี้นะครับเอาจนอ่าให้เบิดเลยนะครับพาพี่พน้องเบิ่งจน อ่า เบิดบริเวณนี้เลยนะครับว่าตรงไหนเป็นที่น่าสนใจเนี่ย เพื่อว่าพี่น้องจะได้มาเที่ยวมาเบิ่งนำกัน
ไข่ตัวไหน
ไข่ตัวนี้นี่
นี่นี่
ก็จะพาแบบ
มองกล้อง โอเค เราเดินทางนู้นแล้วเราก็ออกไปเลย เพราะว่าเราเคยมาแล้ว
อ่ะ อันนี้ย่างไปยืนอยู่ที่
นั่งพักก่อนนั่งพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวพาไป
ไปทางคุณ อ้อม
เรียกยายเรียกยายเรียกยายก่อน
ตอนนี้เราสิเบิ่งกันภายนอกซะก่อนเนาะ ภายในที่อยู่ในห้องที่เพิ่นแสดงเอ่อ ไว้ในหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ บ้านไปถ่ายรูป บ้านไปถ่ายรูป แม่ที่ถ่ายให้
โอ้ยท่านเด็กตัวนั่นสีฟ้านะตัวขนาดขนาด
มาแล้วบ่ไอ้ล่ะ
เอ้ย
โอ้พูนมามาแล้วพุ่น ไปเข้าไปอ้อม เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ โอ้นั่นเป็นเป็นหิน เอ่อที่เป็นหอย หินหินทั้งหลังเนี่ยเป็นเป็นรูปหอยนะครับ เป็นรูปหอย เป็นรูปหอย
อ๋อมีตัวปูก็ ลงน้ำเลยนะ
พิพิธภัณฑ์หอยหินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งมันแสดงไว้ในห้อง
ตัวแรก
เบิ่งบรรยากาศไป รอบๆไปก่อนนะครับ
ไดโนเสาร์น่ะ เรื่องอะไร อยู่ก็ได้นะ
ต้องถอดรองเท้าก่อน
ต่อที่ไหน
ไม่รุ่นก็ได้ โอ้ยเย็นดีเด้อบาดนี้ มีทางออก มีทางเข้า
ไหน มูเลย
อันนี้ยังเป็นข้อมูลที่ต้อง
ข้อมูล
เดินไปกับ
โอ้
ก้าวเดินไปกับไดโนเสาร์ นี่เป็นห้องแสดงพิพิธภัณฑ์ ดีว่าเพิ่นเปิดแอร์ไว้เย็นสบาย
มันเก่าเร็ว
อันนี้เป็นกระดูกเนาะกระดูกไดโนเสาร์อ่ากลายเป็นหินแล้ว
โอ้ เฮ้ยเหมือนมีคนเยอะเหมือนกันนะ นะเออ เนี่ย อีสาน
อีสานโนโซลอส โซลัสซอลัสอ่านยากเลย อีสานโนซอลัสหมายถึง
มันมี
สัตว์เลื้อยคลานแห่งอีสานเป็นไดโนเสาร์
ยักษ์
นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของกระดูกนะครับ กระดูกสะโพก อันนี้เป็นกระดูกนิ้ว นี่เป็นเล็บ เล็บเป็นกระดูกหาง
เป็นหินนี่
ไม้กลายเป็นหิน
อันนี้ไม่ไม่เป็นกระดูก
ไม้กลายเป็นหิน
ไม่โดนไล่ก็กลายเป็นหิน
อย่าเลย
เดี๋ยวไว้ให้ เขียนให้วาดเนาะจอนี่ นี่ว่าปั๊มปั๊มที่ให้ไดโนเสาร์เคลื่อนไหวเนี่ย ไป ไปเบิ่งข้างนอกไปเนี่ย
อันนี้มันเจ้าเลยเนี่ยตะกี้เลย มันออกมาหนองห้องคน
เออไป
เนี่ยตอนนะ
ไปมาแล้วบอก
ไปพิพิธภัณฑ์ใหม่แล้วกัน
เออไปทางซ้ายเนี่ยยังไม่ได้ไปอยู่ไปแล้วกัน ชิโกโปไทย
อยากลงน้ำ
มันว่าไป ไม่น่ากลัวเลย
ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มมวนบ่ฟาร์ม มวนอยู่
ตามที่ปืน
นะ ว่างไหนก็ คิดไว้ว่างไหน
มันขโมยไข่
ไปกับพ่อ ไปทางนี้ ไม่มีแล้ว
<laughs> ย่านบ่ <laughs>
ไม่เห็นมีใครกลัวเลย
เด็กน้อยย่านไดโนเสาร์ บ่อยากไปน้ำพ่อน้ำแม่เลยอยากอยู่กับหม่อง <laughs>
ท่านไหลกันที่ให้แล้ว
ตัวนี้ห้องได้บ่ตัวเนี่ยเขียนไว้ได้บ่เนี่ย
ได้ได้ได้ ได้เสียง
คือบ่มีเสียง โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่สไปโนซอรัสเนาะตัวนี้
อ๋อดำคน
<laughs> อันนี้เป็นพันธุ์อย่างพันธุ์แกลลิมินัส แกลลิมิมัส
กลับมามังเก่ามีตัวเดียวเราไม่ได้ไปเบิ่งนะ
ไป โทรันโนซอรัสเล็กซ์ ตัวนี้ อันนี้เป็นหินโตใหญ่อีหลีเด้ตัวนี้นะ เป็นรูปหอยเนาะ นี่ รูปหอย ยืนอยู่ห่างประมาณจะ แปดเก้าเมตรยังกล้องยังจับบ่เบิดเลยเนี่ยยังบ่หุ่มเลยเนี่ยใหญ่หลาย นะครับ ลักษณะเป็นหิน หินปั้นเอาหรือว่าโอ้มันปั้นเอานี่บ่แม่นมันเกิดจากธรรมชาติดอกหินปั้นหินปั้น เพราะว่ามีฐานพื้นปูนอยู่ สำหรับที่นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ